เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กับ Minecraft addon showcase นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Better Gun นะครับหรือว่า add-on ปืนนะครับ แต่ว่าความความพิเศษของ add-on ปืนอันนี้ก็คือเราจะสามารถเอามาเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่การ craft ของใน add-on นี้ก่อนนะครับผมการที่เราจะ craft ปืนได้เนี่ยเราก็ต้อง craft สองอย่างนี้มาก่อนนะครับผมก็คือ Part Builder กับ Gun Forge คือเราต้อง craft Part Builder เป็นอย่างแรกนะครับถึงจะ craft Gun Forge ได้เดี๋ยว Part Builder ผมจะ craft ไปดูนะก็คือเอาเอาไม้มาไม้สดมาวางแบบนี้แล้วก็เอาไม้ wooden plank มาครับแบบนี้ แล้วก็เอา crafting table ไว้ตรงกลางปุ๊บเราก็จะได้เป็น Part Builder จากนั้นก็เอา Part Builder ไป craft ต่อนะครับเป็น Gun Forge ก็คือเอา block of iron วางแบบนี้ แล้วก็เอานี่ iron ingot วางแบบนี้ จากนั้นก็เอา Part Builder นะครับวางตรงกลาง แล้วก็เอา Anvil วางตรงนี้ เราก็จะได้มาเป็น Gun Forge เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผม Part Builder เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่ craft อันนี้อย่างเดียวนะครับผมมันจะมันมีหน้าที่ในการ craft เอ่อ craft ของแต่งปืนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูนะ ของแต่งปืนเนี่ยเราจะต้องเอ่อต้อง craft อันนี้ เดี๋ยวผมต้องเตรียมของก่อน ใน Part Builder มันจะมีสูตรนะครับ มีสูตร craft หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ grip นะครับ เป็น grip grip ปืน เอาไว้สามารถสามารถเอาไป craft ปืนได้นะครับผม craft ปืนได้ทุกชนิดเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น long barrel แล้วก็ short barrel แล้วก็ sniper stock กับสต็อกธรรมดานะครับ พอเรา craft ไอ้พวกของแต่งปืนหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถ craft ปืนได้โดยการ เอาของแต่งปืนพวกนี้นะครับ ผมหยิบออกมาก่อนนะ เอามาเยอะๆเลย เอามา craft ใน Gun Forge นี่ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใน Gun Forge มันมีสูตร craft หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองดูก่อน มันไม่มีสูตร craft นะครับ มันต้อง craft เอง โอเค เดี๋ยวผม craft ไปดูนะ ผมจะเริ่มตั้งแต่ปืน เอ่อ ปืน sniper แล้วกัน นี่เอา long barrel นะครับ sniper แล้วก็เอา grip ไว้ตรงกลาง จากนั้นก็เป็น sniper stock วางนี้ นี่เราก็จะได้เป็นในส่วนของปืน sniper เลยนะครับผม ชาวบ้านมาไงเนี่ย ค่อยจัดการค่อยจัดการ จากนั้นก็เป็นอันนี้นะครับ ปืน เอ อาร์ Assault Rifle เอาแบบนี้มา ก็ปุ๊บ นี่เราก็ได้เป็น Assault Rifle ละ เดี๋ยวผมต้องเอาของเพิ่มว่ะ ไม่ได้ละ แล้วก็เอา ต่อไปก็จะเป็นปืนพก เอา short barrel นะครับ กับ grip มาแล้วก็ craft ได้เป็นปืน craft เป็นปืนพกได้ จากนั้นก็เอาเป็น long barrel stock แล้วก็ grip จะกลายเป็น shotgun นี่เรียบร้อยครับผม สี่ปืนเรียบร้อยแล้วครับหมดแล้ว จากนั้นก็จะเป็นอ่า เท้าก่อน จากนั้นมันจะมีวิธีครับ กระสุนปืนอยู่ก่อนนะครับ กระสุนปืน จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Pistol Ammo ก็คือ กระสุนปืนของปืนพกนะครับ ก็คือจะเอา Iron Nugget มาแบบนี้ แล้วก็ Iron Ingot กับ Gunpowder นะครับ วางแบบนี้เลยนะ แล้วก็นี่จะเป็น Rifle Ammo หรือว่าเป็นของ sniper นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระสุนลูกซอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระสุน เอ อาร์ นะครับผม Assault Rifle เดี๋ยวไอ้ เอ็น พี ซี มาทำไมเนี่ย คลิกปุ่มงอน ออกไป เดี๋ยวผมจะเติมกระสุนให้ดูนะครับ ว่ากระเอ่อกระสุนของ add-on นี้มันเติมไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ อันนี้นะครับผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ Assault Rifle นะครับ เอาเอา โดยการที่เราจะเอ่อจะเติมกระสุนได้แหละ เราต้องเอากระสุนนะครับ ไปวางในช่องมือซ้าย จากนั้นก็ถือปืนให้มันตรงชนิดเดียวกันกับกระสุนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระสุนของ เอ อาร์ นะครับ จากนั้นเราก็กดนั่ง แล้วก็กดยิงปุ๊บ มันก็จะเติมกระสุนให้แล้วเห็นไหมครับ ยี่ห้าเต็มยี่ห้า ยี่ห้าทับยี่ห้าดิ เสียงดังมาก ปืนเสียงดังมาก อันต่อไปเดี๋ยวจะเติม เติมไอ้ไรเฟิลก่อน ชึบ แล้วก็ pistol จากนั้นก็ shotgun เอ้ย เดี๋ยวลืม ลืมกดนั่ง ว่าแล้วทำไม โธ่ ต่อไปจะเป็นการ test ในส่วนของ damage ของปืนนะครับผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ปืน เอ อาร์ นะครับ ไม่โดนเลยแฮะ ไอ้ตอนนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามัน มันต้องยิงให้โดน hitbox จริงๆนะครับ ถึงมันถึง เอ่อ ถึงไอ้พวกม็อบมันจะตายนะฮะ อันนี้คือนัดเดียวตายนะครับผมสำหรับวัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม เออ ผมจะต่อกันด้วยปืน sniper rifle สไน เอ่อ ไอ้ปืนไรเฟิลเนี่ยยิงยากที่สุดแล้ว มันยิงโดน hitbox มาก มาก ยากมากเลยนะครับผมสำหรับไอ้ตอนนี้นะ มันต้องยิงให้โดน hitbox อะ ไกลๆดูไกลๆ อืม ไกลๆโดน แล้วก็ pistol ปะโถฝนตกอีก เอ๊ะมันเด้งเนี่ยทำไมเนี่ยหืม ติดรั้วเหรอ ติดรั้ว ส่วนพิส เอ่อ ปืนพกนะครับ ยิงวัว สองนัดตายนะครับ วัวมีเลือดสิบสองนัดตายก็น่าจะประมาณ เอ่อ ผม น่าจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ pistol มัน damage เท่าไหร่ แต่ว่าวัวสองนัดตายนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น shotgun โอเค มันติดรั้ว นี่ นี่ ไม่ตายเลย มันต้องนัดเดียวสิ shotgun นะเนี่ย สองนัดตาย เดี๋ยวผมขอลองใหม่ ไม่แน่ใจอยู่ หนึ่ง เออ หนึ่งนัดตาย เต็มเต็ม เอ็น พี ซี ไปไหนเนี่ย ขอร้องหน่อย เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เลือด น่าจะเลือดยี่สิบ เดี๋ยวผมต้องยิงไกลๆ ไกลๆมันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอีกอะ shotgun God damn ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Explosive Grenade นะครับผมไอไอ Explosive Grenade เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันมีสูตร craft หรือเปล่านะแต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่รู้สูตร craft มันนะครับแต่ว่า damage มันก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ถ้าโดนเป็นหมู่นี่คือตายเกือบหมดเลย แต่ว่าถ้าถ้ายืนชิดจริงๆคือยังไงก็ตายนะครับ นี่คือ damage แรงมากเลยนะ Pigman เนี่ยเลือดยี่สิบคือโดนถ้า ถ้าโดนเป็นหมู่เนี่ยเดี๋ยวเราไปตีนปุ๊บแล้วก็มา Pigman เดินมาหาเราเป็นหมู่เนี่ยโดนระเบิดนี่ไปคือตายหมดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับผมผมจะทำเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอด Minecraft นะครับผมใครที่อยากดูก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับผมสวัสดีครับ